วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ เอ็มขายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผม วันนี้ผมพามาดูที่ดินที่ปิดการขายไปเมื่อวานนะครับ เมื่อปิดการขายไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ คือที่แปลงเนี้ยนะครับ ที่ผมพาเดินมาดูนะครับ ที่แปลงเนี้ยครับ ห้าไร่ครับ อยู่ตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ แปลงเนี้ยครับหลักเขตเนี่ยครับ ถึงหลักเขตด้านล่าง ติดถนนลาดยางเส้นนี้นะครับ มีไฟผ่านครับ แปลงนี้ทำนาอยู่ เป็นที่ดินดีๆงามหนึ่งแปลงที่มีทุนใจดีที่ได้ซื้อที่ดินแปลงนี้ไปขอบคุณทุน ใจดีที่มาซื้อที่แปลงนี้ไปอีกครั้งหนึ่งครับผม เป็นที่ดีงามอีกหนึ่งแปลงครับ ที่สวยมากเลยครับ ผมให้ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งครับ บรรยากาศดีครับตรงนี้ ติดถนนลาดยาง ไฟทางก็มีนะครับ นี่คือที่ ฝั่งตรงข้าม ถนน แปลงนี้ห่างจากตัวเมืองสุพรรณไม่มากครับสิบกว่าโลเองครับผม ยังไงขอบคุณทุนใจดีที่มาซื้อที่แปลงนี้ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าสนใจที่ดินที่ผม ลงค่ายังไงติดต่อสอบถามกันมาได้เลยนะครับ เอ็มขายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผม ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับผม ถ้าสนใจที่แปลงไหนโทรมาสอบถามกันได้ หรือว่าจะ โทรมาสอบถามเรื่องอะไรก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ยินดีให้บริการครับ แต่มาซื้อที่จากผมไปไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เรามามีบริการหลังการขายครับ ดูแลให้ครับ เรื่องขุดบ่อขุดสวน ปลูกบ้านล้อมรั้ว ติดต่อข้อน้ำข้อไฟเราทำให้ได้หมดครับ ผมมีลงให้ดูไปอยู่ว่าการขุดบ่อขุดสวนแล้วก็ดูแลให้เป็นยังไง ยังไงถ้าสนใจที่ที่ผมลงค่ายังไงติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด ครับ เอ็มขายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผม ยังไงยังไงครั้งหน้าที่เรามาพบกันใหม่นะครับ ยังไงวันนี้ผมพามาดูที่ดินที่ปิดการขายไปยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม สวัสดีนะครับผม